นะครับวันนี้ไปบ็อกสกินวันนี้จะมารีวิวน้ำ
สวัสดีครับ ใช่ครับ
อะไรวะ น้ำอะไรวะเพื่อน
เออ วิทอเดนะครับ
วิตอเดครับ
เขาไม่ใช่สปอนเซอร์นะ
ใช่ อันนี้คือ
ระวังโดนทวงหนี้นะครับ
รสเลมอนอันนี้คือรสเก๊กฮวยนะครับ
อืม
อ่ะชิมดิ อันนี้คือตากล้องใหม่ตากล้องโง่ผมไม่ติดตาม
อืมมันกินเก๊กฮวยนะครับเป็นรสชาติ ตอนแรกมันก็เหมือนน้ำเปล่านะ
รสชาติมันหวานนะ ที่จริง มองธรรมดาเนี่ยมันเป็นมันเป็นน้ำเปล่าๆน้ำเปล่านะ
น้ำเปล่า ตอนแรกมันก็กินไปนะครับมันก็เป็นน้ำเปล่าแต่พอหลังๆมันเริ่มออกฤทธิ์นะครับ
หวานแล้วก็ มีมีรสเลมอนแล้วก็ เออ
มันอร่อยมากเลยนะครับ
ใช่ครับ
ซะที่ไหนล่ะ
ซื้อเซเว่นทีเอเว่นเฮ้ยซื้อเซเว่นอีเลเว่น
บอกเลยบอกเลยนะ
นี่ร้านค้าช่วยนะ
ขอตังค์พ่อแม่ไปซื้อได้นะครับ
ใช่ครับขวดละสิบเจ็ดบาทไปใส่สปอนเซอร์นะ
สิบเจ็ดบาทนะ โคตรแพง บอกเลยนะถูกมากเลย
ใครอยากเป็นสปอนเซอร์น้ำไหนอยากเป็นสปอนเซอร์ผมจะรีวิวให้
ไม่มีใครอยากเป็นสปอนเซอร์หรอก เชื่อเถอะไม่มีใครอยากเป็นหรอก
สุด สุดตีนเลยครับ
ไม่มีใครอยากเป็นหรอก
<laughs> อันนี้คือตากล้องโง่เอง
เอาละครับก็ถ่ายต่อเลยรออะไรสิ มองอะไรอะ
<laughs> เอามองไง จบแล้ว
โอเคนะครับน้ำวันนี้นะครับใครถ้าคลิปนี้ไลค์ถึงหนึ่งแสนไลค์นะครับ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้คือสอง
ผมจะแจกขวดน้ำวันนี้ไปเลยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือเออเห็นไหมสองร้อยเปอร์เซ็นต์เห็นไหม
ไม่เห็น ว้าว
อันนี้ตัว B
มันเกรดสีนะ
อันนี้ตัว B อันนี้เกรด
อย่าไปกิน
C
กินเก๊กฮวยดีกว่า
ใช่ ว่าอย่างไร
พูดอะไร
นี่นะ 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 อันนี้ภาษาอังกฤษอันนี้ยี่สิบสองร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยมึงจะเกลียดอะไรแล้วเนี่ย กัน ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อติดตามครับบ๊ายบายครับ ด้วยครับ